ดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่
ครับ <chuckles> ครับพอดีก็ปู่บอกให้โทรหาเจ๊อะครับ <chuckles>
ค่ะขอบคุณพี่นิวมากนะคะขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ
ครับ
งวด
ค่ะ
ครับ
ที่แล้วต้องขอโทษด้วยนะคะพี่
ครับไม่เป็นไรครับผม <chuckles> ครับธรรมดาเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะเจ๊เนาะ
หลุดค่ะ ค่ะพี่ ใช่ค่ะพี่นิวต้องขอโทษจริงๆนะ
ครับ ครับครับผม ครับงวดนี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่าเนาะเจ๊
ค่ะพี่นิว
ครับ
คือเป็นสูตรที่เรียนมาจากหลวงพ่อเป็นสูตรที่เรียนมาจากพ่อปู่ฤาษีเดินดง
ครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เรียนกับท่านมาได้พี่นิว31
ครับ
71 81แล้วก็91ค่ะ
อ๋อครับครับผม
แกก็สอนให้มา2 วันแล้วพี่นิว
ครับ
เป็นสูตรคำนวณค่ะพี่นิว
ครับครับเป็นสูตรเดิมใช่ไหมครับเจ๊
ค่ะสูตรเดิมเลยค่ะพี่นิวเสิร์ฟสูตรเดิมที่ว่า พ่อปู่ฤาษีเดินดงเขาสอนมาตั้งเริ่มต้นเลยค่ะ
อ๋อครับครับแล้วเจ๊มีการเอาไปปรับเปลี่ยนอย่างนี้อะไรมีไหมครับ
ไม่เลยค่ะสูตรไหนสูตรนั้นคือสูตรของพ่อแหละค่ะพี่นิวไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อ ครับครับเจ๊
จ้า
อืมเสียดายงวดที่แล้วนะเจ๊เนาะ
แต่เมื่อเช้า ใช่ค่ะงวดนี้พี่ก็ซื้อมาเนี่ยประมาณ30กว่าใบแล้วนะพี่นิว
อ๋อครับ
อืมค่ะ
พอดีเมื่อเช้าโทรไปหาพ่อแกเขาฤาษีเดินดงนี่แหละค่ะว่าพอดีฝันเห็นแม่เนาะแม่ก็เสียชีวิตไปก็ถ้า
ครับ
วันที่30มิถุนายนนี้ก็ได้5 ปีก็เลยโทรไปถามแกว่านี่ฝันแบบนี้แบบนี้แกบอกว่าฝันที่ดีมากเลยฝันว่า
ครับ
มีคนน่ะเอาโลงศพแม่พี่นิวไปแห่แล้วก็มีกองยาวแล้วก็มีม้าเดินข้างหน้าเป็นขบวนเลยอะแล้วก็ที่โลงศพของแม่พี่อะ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นที่แปลกมากเลยมีเพชรมีพลอยแล้วยิบยับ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 เลยอะพี่นิว
อ๋อ
ไม่เคยฝันแบบนี้เนาะไม่เคย
ครับ
ค่ะ
อะ
ครับ
แกก็เลยบอกว่าลองซื้อไอ้นี่ดูอายุแม่กับซื้ออา40ดู
ครับ อ๋อครับ
พ่อก็พูดอย่างนั้นว่าลองซื้ออายุแม่แม่พี่ก็ตอนที่ตายก็80
ครับ
แต่ถ้าเป็นปีนี้ก็เป็น85 ปีพี่นิว
อ๋อครับ
ค่ะแต่เมื่อก่อนปีก่อนนู้นพี่ก็ถูกอยู่นะที่ว่าฝันน่ะ
อืม ครับ
พี่ถูกกว่า300ค่ะ
อ๋อครับครับผม
ออก
ก็คือ
แต่ก็ไม่รู้
อายุใช่ไหมคะ ปี
อัน
อะไรคะพี่
ปี ปีที่ฝันปีนั้นออกอายุคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะออกอายุคุณแม่เลยถ้าเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ปีนี้แม่ก็85 ปีพอดี
ค่ะ
อ๋อครับ
มิถุนาค่ะที่30อะค่ะพี่
ครับครับ
ค่ะ
แต่ไม่มาคือฝันคือช่วงเช้าพอดีช่วงพระกำลังบิณฑบาตช่วงตี
ผม
4ตี 5พอดีพี่
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยโทรไปหาพ่อพ่อหนูฝันว่ามันฝันแปลกๆเนาะ ว่าทำไมศพแม่เราทำไมมีเพชรมีพลอยมีอะไรพ่อก็บอกว่าฝันแบบนี้คือฝันที่ดีแล้วคือแม่เราไปเกิดแล้วแกว่าพันนั้น
ครับ อืมครับครับ
ค่ะ
แปด
ไม่เคยฝัน
ครับ85ใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าว่าถ้าครบวันที่30เดือนมิถุนาแม่85ปีเสีย
อ๋อ
5ปีค่ะพี่นิว
ครับ
เสียชีวิตไป 5
อ๋อ
อ๋อ
เพราะแม่
ค่ะ
ครับ
พี่ตายตอนแม่พี่อายุ80ปีค่ะ
อ๋อครับครับ
ตอนที่แม่พี่เสียไปคือออกพศ แล้วก็ออก วันที่แกเสียชีวิตครบรอบ80พอดีพี่ก็ถูกหวยเหมือนกัน
อ๋อครับครับ
อ๋อค่ะ
แล้ว
อ่า
เจ๊ไม่ได้เอาศูนย์ใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือคนเสียชีวิตไม่ได้เอาศูนย์
ใช่
หรือว่าเอา85อย่างเดียวเลยครับเจ๊
ค่ะ อืมก็น่าจะมีศูนย์ใส่ด้วยแต่พ่อบอกว่าถ้าแบบเนี้ยลงศพก็น่าจะเป็น440ลงศพนะคนตาย
อ๋อ
แต่
อ๋อครับ
ค่ะ
ทีนี้ พี่คิดว่าอายุแม่พอดี85ปีพอดีเนอะน่าจะเป็น850ไหมหรือยังไงก็ไม่ยังไม่มั่นใจ
อ๋อครับครับผม
ค่ะแต่ว่าพี่ก็ซื้อลอตเตอรี่มาเยอะอยู่เหมือนกันเนาะซื้อ40ซื้อเยอะอะเมื่อเช้าก็เลย
อืม
ขี่ไปตลาดไปซื้อลอตเตอรี่มาก็ได้โทรหาพ่อตอน2 โมงพ่อบอกเออลองไปซื้อดูลูกลองไปซื้อดูแต่ว่าฝันอันเนี้ยเป็นฝันที่ดีนะเพราะว่ามีทั้งคนแห่มีทั้งเป็นขบวนเลยพี่นิวมีแต่เป่ามีวงดนตรีอ่ะแล้วก็มีม้าเดินข้างหน้า
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันชอบใจว่าทำไมแม่เราที่โลงศพอ่ะคือเขามีเพชรเขามีพลอยเต็มไปหมดเลย
อ๋อครับ
ค่ะ
คือค่ะคือชอบตรงว่าเออทำไมเพชรพลอยแม่อยู่ในโรงศพแบบระวิบไปรับไปริบไปรับไปริบไปรับหมด
ครับผม
อาจจะเป็น 40ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืมอาจจะเป็น40เนาะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะก็ไม่มี
แล้วตัวไหนครับที่เจ๊ซื้อลอตเตอรี่มาเยอะที่สุดเลยครับเจ๊
รู้สึกว่างวดนี้จะเป็น อ่าหนึ่งเบอร์โทรศัพท์64ที่งวดที่แล้วก็ต้องก็ตามอยู่
อ๋อ ครับ
แล้วก็40
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็น85
อืม
ก็คือซื้อมาหลายใบอยู่อะค่ะเพราะว่า
ครับครับ
มีครบรอบแม่แต่ก็ยังไม่ถึงอะเนาะพี่
ครับ
พ่อแม่จะเสียวันที่30มิถุนาก็จะได้5ปี
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ซื้อเผื่อมาไว้อยู่ค่ะพี่
อ๋อ
แต่ว่าซื้อมาหลายใบที่มันหลายเลขมากเลยเนาะมีหลายเยอะมากเลยค่ะพี่นิว17ก็มีพี่4994
อ๋อ อ๋อครับ
4114 99ก็มี11ก็มีพี่นิว
อืม ครับ
696ก็มีพี่เยอะมาก
อืมครับครับอ๋อก็คือว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมบางท่านนี่อาจจะลงทุนตามพี่ไม่ไหวเนาะ <chuckles> ครับ
ไม่ไหวค่ะเยอะไม่ไหว
ครับ ครับครับ
<chuckles>
เอาที่ของพี่พอพี่นิว
ค่ะ
ครับครับผม
อันนี้คือมัน หนูซื้อคือส่วนตัวค่ะพี่
ครับครับ
ค่ะ
แต่แล้วแต่ FC เขาจะซื้อนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อเช้าซื้อหลายใบมาก
ครับ
<laughs> เหมือนเราดีใจพี่ว่าเราฝันเห็นแม่คือเราดีใจอะเนาะ
<chuckles> ครับ
ดึงลอตเตอรี่ใหญ่เมื่อเช้า
ค่ะ
<chuckles> ครับ
เยอะมาก
ครับเพราะว่าฝันเห็นแม่ในลักษณะนี้เคยถูกเยอะใช่ไหมครับเจ๊
ค่ะ คือถูก300ค่ะ
โอ
แต่ว่าพี่
อืม
้
ชายเยอะพี่ชายถูก500ตอนนั้นฝันเห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ เพราะเราก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นหวยทางอันนั้นนะคะพี่
อ๋อครับครับเข้าใจอยู่ครับผม
ค่ะ ไหนก็ ค่ะตอนนี้ทางบ้านของที่พี่อยู่เนี่ยเขาก็ไม่รับแล้ว
อ๋อครับ
ต้องซื้อลอตเตอรี่เอาค่ะพี่
อ๋อต้องลอตเตอรี่อย่างเดียวเลย
ค่ะ
ก็เลยซื้อดึงเยอะมาก
ฮะ ครับผม
<chuckles>
อืมครับส่วนสูตรคำนวณนี่ของเจเน้นเป็นตัวไหนครับ
ค่ะ ถ้าจริงๆถ้าชอบเนี่ยจะชอบ71แล้วก็13ถ้าชอบมาเนาะ
ครับ
ค่ะแต่หนึ่งที่พ่อคำนวณมาเนี่ยชอบหมดทุกเลขเลยค่ะพี่นิวงวดเนี้ยชอบ
อืมครับ
แต่ พี่ก็ไม่มั่นใจอะเนาะว่าสูตรนี้อะจะเข้าไหมแต่งวดที่แล้วพี่หลุดถ้าพูดตรงๆว่าเนาะหลุดค่ะ
ครับ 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 อืมครับแต่ว่าที่แน่ๆนี่ความฝันเจ๊ก็อย่าทิ้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ทิ้งค่ะพี่นิวก็อย่ากะว่าวันนี้เดี๋ยวตอนเย็นๆจะออกไปดูอีกจะไปซื้อ 40อีก
ทิ้ง อ๋อ
ค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
คือโรง40นะพี่นิวเนอะโลงศพอย่างเงี้ย
ครับใช่
ค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเลขใส่อะไรอีกค่ะพี่นิว
ครับ อืมครับ
พี่นิวพอจะมีเลขบ้างไหมอะ ตีแปลเป็นเลขอะไรได้บ้างพี่
<laughs>
<chuckles>
ครับ
ก็น่าจะเป็นอายุคุณแม่แล้วก็ 40เหมือนที่ปู่ว่านะคะ
อืมส่วน ใช่ใช่ครับก็ตีในลักษณะกันเดียวกันกับปู่นี่แหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นอายุของคุณแม่แล้วก็เอาศูนย์ใส่เข้าไปเพราะว่าเป็นคนเสียชีวิตเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่
ครับหรือไม่ก็จะเป็น850หรือไม่ก็085อะไรประมาณนี้แหละครับเจ๊
ค่ะกลับไปกลับมาแล้วพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมสวย
เพราะว่า80นี่เป็นอายุตอนคุณแม่เสียด้วยนะคะเนาะ
อืม
ใช่ค่ะพี่น้องแม่ตอนนั้นแม่เสีย80พอดีครบรอบพอดีแม่เสีย80เป๊ะพอดีเลยค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมโอ้ถือว่าเลขสวยอยู่นะ85 เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
85เลขสวยอยู่ครับ
ค่ะ แต่เมื่อเช้าไปดูไม่มีเลยพี่นิว85ไม่มีนะคะเห็นได้มาแปดได้มา53รู้สึกว่าสี่ใบหรือห้าใบก็ไม่มั่นใจเมื่อเช้านี้ได้มา
อ๋อครับ
ว่า
ค่ะ
85ไม่มีเดี๋ยวว่าเย็นนี้พี่ก็จะออกไปดูอยู่เหมือนกันที่นิว
อ๋อครับครับแล้วก็อันอั้นด้วยใช่ไหมครับเลข85ในเจ๊แถวนั้นแถวเจ๊อยู่อะครับ
คือคาดคิดพี่ก็พูดตรงๆนะ
อ๋อครับครับครับเข้าใจอยู่ครับผม
ค่ะ
พี่พูดตรงๆอะนะแล้วแกก็บอกว่า
<laughs> ครับครับผม
ผมก็เข้าใจเจ๊นะแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเจ๊เห็นไหมเขาคือเขาออกว่ากันนั้น งวดที่แล้วพี่ก็ไม่ได้ซื้อพี่เลยซื้อลอตเตอรี่เยอะมากเลยต้องพี่
ครับ
อืม
นิวงวดตอน
ครับ
สองรอบ
ค่ะ
ครับถ้างั้นเรา
เจ๊ไปหมดเลย
ถ้างั้นเราเนี้ย
ใช่ค่ะพี่ไม่เป็นไรถ้าเป็นโชคเราเราก็ต้องได้พี่นิว
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าไม่ใช่พี่ก็ไม่ได้ไปอะไรหรอกจ้ะ
ครับครับผม
ค่ะ
ก็คือว่าคนมันจะมีดวงสุดท้ายถ้ามันจะถูกมันก็ถูกอย่างนี้ใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับครับ
ก็เหมือนพ่อเมื่อที่แล้วพ่อถูกเลยพ่อฤาษีเดินดงนะถูกเข้าด้วย
ค่ะ <chuckles>
ครับ
แกได้อยู่แต่หนูไม่ได้ไม่ถูก
ครับ ครับผม
แต่เจ๊ให้มา52มันลงแต้มหนึ่งนะคะ <chuckles>
อืมมันหวิด มันหวิดหน้าหวิดหลังอยู่เนาะ
แต่เดียวเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากให้ FC ทุกคนถูกนะพี่นิวเนาะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเลขไม่เข้าก็ต้องยอมรับความจริงว่าไม่เข้าจริงๆค่ะ
ครับใช่ครับเจ๊
จ้ะ
อืมก็คือเจ๊ก็ฝันในลักษณะสั้นๆประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฝันแค่ประมาณนี้ค่ะว่าฝันเห็นแม่
อืม
แม่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาเข้าฝันเราค่ะพี่นิว
ครับ
แต่ที่เราสื่อใจทำไมโลงศพแม่เรานี่แปลกมากเนาะมีเพชรเต็มไปหมดเลยพี่นิวทั้งพลอยทั้งเพชรระยิบระยับเต็มไปหมดเลยอะ
อืมครับ
ค่ะ พ่อเขาบอกว่าถ้าฝันแบบนี้แม่เราอะมีบุญมากแล้วแม่เราไปเกิดแล้วนะลูกนะ
อ๋อ ครับ
ก็ขอให้แม่ไปเกิดนะสาธุ
ค่ะสาธุนะคะ
ครับสาธุครับเจ๊ครับ ครับถ้ายังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี่มีถ้าเจ๊มีความฝันดีๆเดี๋ยวยังไงแอดมินโทรหาใหม่นะครับเจ๊
ได้ค่ะพี่นิว
ครับเผื่อ
ค่ะแต่สูตรค่ะ
แต่สูตรไม่เพิ่มแล้วใช่ไหมครับ
สูตรนี้ไม่น่าไม่เพิ่มนะคะพี่นิวก็เป็นสูตรของพ่อฤาษีเดินดงที่เรียนวิชามาจากท่านก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแล้วค่ะพี่นิว
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ก็จะได้31 71 81 91 ค่ะเมื่อวานพ่อโทรมาคุยอยู่แป๊บหนึ่งก็บอก
ครับ
ลองทำสูตรนี้สิลูกก็เลยได้91เหมือนกันค่ะพ่อพี่นิว
อืมครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม ครับยังไง
ได้แค่นี้ค่ะพี่นิว
ครับครับถ้าจะมีเพิ่มก็อาจจะเป็นความฝันเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับเจ๊โค้งสุดท้าย
ใช่ค่ะพี่นิวก็อยากให้
อืม
FC ทุกคนถูกเนาะพี่
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้มี
อยากให้ทุกคนถูก
ครับก็จะได้มีโชคมีลาภร่วมกันนะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
ครับเผื่อมีบุญวาสนาร่วมกันได้ร่วมบุญกันอย่างนี้เนาะ
ได้ค่ะพี่นิวเช่นกันมีบุญวาสนาได้ร่วมบุญเช่นกัน
ครับครับผมยังไงก็ท้ายคลิปยังไงก็ขอขอบคุณเจ๊มากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผม ครั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
ขอขอบคุณพี่นิวนะคะแล้วก็พี่น้องด้วยนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกราบขอขอบคุณคุณพ่อฤาษีเดินดงนะคะที่สอนวิชาเรียนสูตรคำนวณจากพ่อปู่ฤาษีเดินดงนะคะพี่นิ
ค่ะ
คร
ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับเจ๊คร
ค่ะขอับ
บ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นสูตร31718191นะคะส่วนความฝัน850แล้วก็40เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ